สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้ผมจะวาดชิคกรีพับหรือภาษาไทยผมลืมชื่อมันแล้วมันชื่ออะไรนะ ช่างมันเถอะ
แป๊วแป๊ว
ถ้าถ้าอยากดูเอ่อที่ผมวาดฟูชิกิดาเนะกับ <coughs> เอ่อครีฟารี่ก็ต้องไปกดดูตอนหนึ่งกับตอนสองนะครับ มีสอง part นะฮะ โอเค เราจะมาวาดชิคกรีพัฟกัน เริ่มจากกลมๆ เหมือนครีเฟรี่นะฮะ สีมันก็ใช้เหมือนเหมือนกัน เราจะวาดจิกกรีพัฟตรงกลางเลยตอนแรกผมกะจะวาดปิกาจูตรงกลางนะ แต่จิกกรีพัฟหลักกว่า มันเทพมากนะคะ มันสามารถทำให้ทุกคนหลับได้
วางวางโทรศัพท์ลงก็ได้นะ
ที่แต่มันชอบดับไงฮะ
มันจะได้ไม่ย้อนแสง
กลมๆ คล้ายๆ อย่างนี้ แล้วก็มีตรงนี้เหมือนกับครีแฟรี่เลยฮะ
เย้
จะเย่เพื่อ
แป๊วแป๊ว
แป๊บนึงนะ เอฟเฟกต์ผมมันห่วยเกินอ่ะ โอ้ย แล้วเราก็ต้องวาดตามมันให้กลม คือผมวาดส่วนกลมๆไม่เก่งอ่ะ เสียดายจัง คล้ายๆอย่างนี้ ตรงนี้ผมขอระบายเป็นสีดำนะ เฮ้ยไม่เลวนี่ คิดว่าเราจะวาดจิกกะหรี่พับไม่ได้เรื่อง ใช้ได้นะ แล้วเราก็วาดตามมัน คล้ายๆแบบนี้นะฮะ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็วาดจิ้ง น่าเกลียดชะมัด แล้วเราก็วาดมือ กับขา คือผมเป็นคนไม่ชอบวาดอะไรกุ้งกิ้งอ่ะ คือตอนนี้พอดีมีคนโทรมาขอให้วาดอ่ะ เลยไม่อยากวาดเลยอ่ะ น่าเกลียดชะมัด โอเคแล้วถ้ามันไม่สวยก็อย่าว่ากันแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอ part ต่อไปก็จะผมก็จะระบายสีเจ้าจิกกะรีพัฟสุดน่าเกลียดแต่ไม่ต้องว่าถ้ามันน่าเกลียดเพราะมันน่าเกลียด บ๊ายบาย เดี๋ยวผมแก้ไขแล้วเจอกัน part ต่อไป บ๊ายบาย